คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาหาตาสอนะคะตาสองวดที่แล้วเพิ่นให้สองคลิปนะคะคลิปหนึ่งก็เป็นหาเจ็ดกับหาแปดคลิปที่สองก็เป็น หนึ่งสี่ห้ากับหาสองสองนะคะผลปรากฏว่าเลขก็ออกสองสามแต้มเดียวนะคะงวดนี้แอดมินกับพามาตามที่ว่าที่ซูมใส่ให้เห็นบ้านเลขที่นี่ก็พากันเกี่ยวฝันเกี่ยวเพิ่นนะคะงวดที่ผ่านมาก็ไปซื้อตาเลขเพิ่นเลขบ้านเลขที่เพิ่นกับบ่ซื้อก็ด้านออกหาศูนย์เต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ตา คุณตาสอเพิ่นกับฝันอีกแล้วนะคะสิเป็นตัวใดกับเขาไปฟังน้ำกันเลยค่ะไปน้ำกันเลยค่ะ เสียดายเนาะตาสอเนาะงวดที่แล้วเลขตาสอกับโตแดงจึ้งครึ่งหาสองสองเนาะได้ยินข่าวว่าอันแม่จ้อยเพิ่นถือกอยู่มันบ่ค่ะ
จ้าถือกอยู่ถือกอยู่เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลง
เพิ่นซื้อขึ้นมันบ่ เออซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นถือกสองสามมันบ่ค่ะ
อืมอืม แม่นแม่นแม่น
โอ้ ย
<laughs>
<laughs> แต้มเดียวนึงเนาะตาสอเนาะ
เออโอ้ยเสียดายเด้
แต่เสียดายให้ ที่คลิปแรกอันตาสอไปเกี่ยวหญ้าอยู่หน้าอันให้หาเจ็ดกับหาแปดแมันบ่ค่ะ
จ้า
แล้วคลิปที่สองที่มาสัมผัสใกล้ๆมือก็ให้หนึ่งสี่หากับหาสองสองนี่เนาะนนทิยาจำบ่ผิดเลยเนาะ
อ่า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 
ด้านมาออกสองสามพี่น้อง
หนึ่งสี่ห้าผัดแบบเลขเล่า
บ่ค่ะออกเลขเล่าบ่ค่ะ
อืม ออกเลขเล่า
อันหนึ่งสี่หาตาสอบอกว่าโตบ่แดงเนาะ
อืม
แต่ว่าหาสองสองนี่โตแดงจึงครึ่งมันบ่
แม่นแม่นแม่นตัวแดงจริง
ถ้าหนูจำว่าผิดเนาะในคลิปนั้นเนาะดันมาออกสองสามแต้มเดียวหนึ่งแต่ว่าแม่บ้านเพิ่นก็ถืออยู่นะคะอันคุณแม่จ้อยเพิ่นก็ว่าเลขตาสอถ้าถ้าบ่ออกอ่ะคือขึ้นแต้มลงแต้มเพิ่นก็เลยซื้อสองสามนะคะเพิ่นก็ถืออยู่
อืม <laughs> เออ
หลายบาทอยู่นะคะเกือบหมื่นนะคะวันนี้นนทิยาก็
อืม
ได้ยินข่าวว่า <coughs> ตาสอเพิ่นฝันแล้วเพิ่นสิไปเลี้ยงงัวนนทิยาบ่ให้เพิ่นไปเลี้ยงงัวนะคะให้เพิ่นให้สัมภาษณ์ก่อนเพิ่นก็เลยมานั่งยิ้มอยู่นี่แหละค่ะแต่งตัวแบบลูกทุ่งบ่ให้เพิ่นแต่งตัวดีซ้ำนะคะแต่งแบบบ้านเฮาบ้านเฮา
เออ
เป็นธรรมชาติดีเนาะตาสอเนาะอ้าวฝันกันนะฝันว่าจังไดค่ะงวดนี้
วันนี้ฝันว่าได้ ได้เก็บหอย
จ้าไปเก็บหอยบ่ค่ะ
อืมเก็บหอยจูบ
จ้าหอยขมนะบ่ค่ะ
อืมหอยขมนั่นแหละโจกเอาโจกเอา
ค่ะ ค่ะ
นั่นละ ความฝันน่ะ
ค่ะ
ว่าตามความฝัน
ค่ะ ตีว่าจังไดมานี่ค่ะ
หอยจูบ
หอยขมเนี่ยบ่ค่ะ
เออหอยขม ตีว่าหกหาตัวเดียว
หกหาตัวเดียว
เออตัวเดียวเลยโดดโดดว่มในใจแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
ตาซอเคยฝันเห็นหอยนี่เป็นหกแมันบ่ค่ะ
หกก็ได้หาก็ได้ขึ้นแต้มลดแต้มนั่นลา
ค่ะที่ว่าตาซอเอา
มันหอหีบ
อ๋อจ้ะตาซอเอามือกำเอามันบ่ค่ะหอยเอามือจกมือจกเอาน้ำหูมันบ่ค่ะ
อืมนั่นละ นั่นละ เออ
น้ำอัน
โจกเอาน้ำหูคือนี่ละ
มันอยู่น้ำร่องน้ำมันบ่ค่ะ
เอ อ
ก็เลยตีหกห้า
หก ห้า ตีหกห้า
อ๋อที่ว่างวดคลิปนี้บ่ทันได้โตแดงจึ้งครึ่งมันบ่ค่ะ
บ่บ่ได้แต่ความฝันมาตีเอา
ได้ความฝันมาตีเอา บัดห้าอันใกล้ๆมือฝันตัวแดงจึ้งครึ่งให้นนทิยามาทายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ
ได้ ได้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 
เพราะว่าอีกหลายมืออยู่เนาะกว่าเลขจะออกอันนี้มาตามคุณตาสอซื่อๆนะคะ
อืม
ว่า ฝันจังซี่นะคะ ตะเก้าขันฝันเห็นหอยนี่ออกหกมีหกแค่มันบ่ค่ะงวด เคยฝันบ่
เคยฝันก็มีหก
ค่ะ
มีหกแน่นอนว่าพื้นหกนี่
ค่ะ
คันอยากรูดก็คือรูดหก
ค่ะ
ผู้ผู้มักรูดผู้ เงินหลายนะ
ตาสอฝันแต่มื้อใดค่ะ
ฝันได้สามมือแล้วล่ะสามมือแล้ว
อ๋อฝันได้สามมื้อแล้ว
สามมือ ประมาณสามมือสองมือสามมือนี่
อืมแต่แต่ว่าคิดว่างวดเลขนี้เลขงวดนี้มีหกมันบ่ค่ะ
มีหก
อืมมีหก
คิดว่าจะมีหกอยู่คิด ว่าจะมีหก
ที่ว่าโตมักแท้ๆตาสอมักตัวใดค่ะ
หกห้าตัวเดียวโดดโดด
มักหกห้าตัวเดียวโดดๆบ่รู้ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่าง
นั่นละนั่นละ
สิบ่เป็นล่างสิฮึจกเอาอยู่น้ำขางคล้องมา มันบ่ก้มมันบ่
มัน เออคิดว่า
คิดว่าจังใดค่ะ
คิดว่าจีจีลางอยู่ ในใจคิดว่าจีลาง
จ้า จ้า
ขั้นขั้นสื่อกับสื่อลาง
ค่ะ
แต่ว่าเลขมันออกได้เบิดกับขี้กันไว้แน่นะ
ค่ะค่ะ
นั่นละ
หกห้า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
หกห้า ก็ผู้ฉลาดก็หาหกไปกันนะ
ค่ะห้าหกค่ะ
แล้วก็หกสี่ไปกันผู้ฉลาดผู้เขาใส่หัวเออ
จ้ะเอาลดลดลงอาจสิเป็น ถ้าให้ลดอาจสิเป็นหกห้ากับหกสี่มันบ่ค่ะ
นั่น
อ๋อกันไว้แต่ว่าค่ะ
นั่นคือจัง สองสองอะไร
<laughs> งวดว่าหันสองสองหาสองสองตัวแดงจึ้งครึ่งออกสองสามจ้ะเนาะ
เอ อ ขนหลุดนะวะ
โอ้ยเสียดายเนาะยายสอเนาะ <laughs> เรียกออกมาแม่ มันน่าสิว่าสอง สองสองมันละว่าสองสามนู่นละเอา
เออ เบิ่งอยู่ได้ละบ่แม่นบ่เบิ่งเด้อเบิ่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์ซ้ำ
ค่ะค่ะ นั่งรุ่นมันบ่ค่ะ
โอ้ยสองปั๊บแล้วก็อีหยังเนาะบัดนี้
อืม
สาม
อืม
จดกลับนั่งคือเก่า
แต้มเดียวหนึงเนาะ ตะเก้าเลขตาสอเนี่ยคันบ่เข้านั่นคือ คืองวดถัดไปเข้ามันบ่ค่ะเสียดายเนาะ
คิดว่า
อืม แต่ว่า
ไทยโคราชโทรมาก็ว่า
ค่ะ
เขาถือว่าออกเด้
ค่ะค่ะ
คนซื้อเป็นเขาถือว่าออกได้สองสอง
เออเขาเจ้าซื้อขึ้นเนาะ
อืมคน
ซื้อขึ้นซื้อลง
ถือว่าออกถือว่าแม่น
เออจังคือ แม่บ้านพศนี่แม่จ้อยนี่เนาะเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นก็ได้อยู่สองสามเนาะ
อืม เขาเขาดักในสมอง
มื้อนั้นก็บ่เว้าแม่เพิ่นแล่นเข้าในเฮียนเพิ่นก็บ่เว้าเลขตาสออันซื้อขึ้นซื้อลงแน่เด้อเพิ่นก็บ่ว่านะ พวกหนูก็ลงคลิปไปมีแต่หนึ่งสี่ห้ากับห้าสองสองนะคะคลิปที่สอง ด้านออกสองสามเนาะพี่น้องเนาะเสียดายอยู่บ้านหาสองสองนั่นตัวแดงจึงครึ่งเนาะหัวน้องหันเนาะ
แม่นแต่ว่ามันเว้นขีดตรงบนหายุงถึงนะ
เออหาอยู่ทั้งเทิง
สอง
สองเลขสองสองตัวมาอยู่ข้างล่าง
นั่นล่ะมันก็เลย
ออกสองสามจอยเนาะโอ้เสียดายค่ะ
<laughs>
แต่ว่าใกล้ๆมือ ส่วนมาก ตัวแดงจึ้งครึ่งนี่ตาสอสิฝันเห็นใกล้ๆมือเด้อเนาะถ้าหนูจำบ่ผิด
นั่นล่ะนั่นล่ะ
งวดหกเก้ากับตัวแดงจึ้งครึ่งกับฝันเห็นใกล้ๆมือเนาะ
เออ เออนั่นล่ะจ้อๆแล้วใกล้ๆแล้วนะ
ค่ะใกล้ๆมือโค้งสุดท้ายให้นนทิยามาสัมภาษณ์เลยเด้อค่ะเด้อ
คันฝัน
คันฝัน
บ่แพงดอก
ค่ะ
คันบ่ฝันก็คือบ่ฝันเว้าเว้าไปตามนี่นะ
เออคัน ค่ะตามเนื้อผ้ามันบ่ค่ะ
นะแม่น
ถ้าฝันนี่ก็สิให้ให้ให้สัมภาษณ์อีกคลิปนึง
นะอ่า
ถ้าบ่เห็นลงคลิปอีกก็แสดงว่ามีมีแค่นี้แม่นบ่ค่ะ
มีเท่านั้น
ค่ะ
แม่นเออ <laughs>
นี่แหละค่ะเพิ่นก็เว้าแล้วนะคะยืนยันแล้วนะคะค่ะถ้าตาสอฝันเพิ่นก็บ่แพงเพิ่นก็แบ่งปันเพิ่นก็สิให้มาสัมภาษณ์คือเก่านะคะเป็นคลิปโค้งสุดท้าย
เออ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดบ่เห็นนนทิยาลงคลิปก็แสดงว่าตาสอบ่ฝันนะคะก็สิมาตามจนฮอดมือสุดท้ายนะคะ
มือสุดท้ายจนมือเลขออกพุ่นละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าขันยังเพิ่นบ่ทันฝันก็สิมาตามครับบ่เห็นลงคลิปก็แสดงว่ามีคลิปเดียวนะคะ ฝันฝันงวดนี้ฝันมือเดียวนี่แหละบ่ค่ะที่ว่าได้งุ้มหอยเนี่ย
งวดแรกที่แรกมือไอ้จองวดนั่นมันก็ฝันว่าไปซื้อของอยู่ร้านค้าพุ่น
อ๋อต้องงวด ค่ะ
อยู่โคราชพุ่น
ค่ะ
คิดว่ามันบ่นั่นนะ
ค่ะ
ฮะ
ซื้อของมีราคาของอยู่บ่
บ่บ่มีเพราะว่าร้านค้าเนี่ยเขาจะมีของหลาย
ค่ะ
คล้ายๆของชำนะ
ค่ะค่ะ
ร้านคนเจ๊กคนจีน
ค่ะค่ะได้บ่คะเนี่ยซื้อได้บ่
ไปซื้อ มันก็ซื้อบ่ได้
ค่ะ
โทรไปบอกน้องสาวน้องสาวว่า บ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่
ค่ะ
เพิ่นว่าหกสี่นี่ล่ะมันก็บ่เกินหกสี่หกห้าเด้เนี่ย
อ๋อ ไปซื้อของบ้านเลขที่หกสี่
เออเออนั่นล่ะร้านของชำ
ยายซอก็เลยว่าเอามาใส่อันความฝันมือที่ว่าได้หอยเลย
อืม มันต้องมีหกงวดนี่
อ๋อยายซอเลยว่าในคลิปนี้ซื้อหกสี่กับหกห้าอ๋อไปซื้อของบ้านเพิ่น
นั่นล่ะนั่นล่ะล่ะสองตัวซะ หกสี่หกห้าซะ
ค่ะ
คันหกห้าตัวเดียวมันสิเด็ดขาดโพด
ค่ะ
แถมสี่ไปอีกตัวหนึ่งซะ
<laughs> ให้ลงแต้มหนึ่งเนาะ
อืม
ให้เป็นหกสี่หกห้าในคลิปนี้นะคะเลขคุณตาซอนะคะ
อืม
เพิ่นก็ว่าให้แค่สองหางเท่านี้แหละใกล้ๆมือถ้าฝันดีโค้งสุดท้ายแล้วนนทิยาก็สิมาตามใหม่
อืม
ตาสอกับสิบ่แพงเลยนะคะกับสิให้มาตั้งกล้องคือเก่าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ่บ่แพงดอก เดี๋ยวอันนี้สัมภาษณ์เสร็จกันเดี๋ยวก็ไปเจียวหญ้าได้บ้านเนี่ย
<laughs> ไปเจ้าหยาอยู่หน้าเห็นกับสิไปตั้งกล้องคือเก่าเด้อค่ะ อ้าวซ้ำนี่นะคะ
เอ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อโชคดีทุกคนเด้อมันหมานเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วนนทิยาก็สิสรุปให้เบิ้งนะคะเดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้เบิ้งค่ะ ค่ะนะคะ นะคะแอดมินก็สิสรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้เป็นเลขของคุณตาสอคุณตาสอออกเว้นนะคะ ที่นนทิยาตั้งฉายาให้เพิ่นว่าคุณตาสอออกเว้น เพราะว่า เลขเพิ่นถ้าเขางวดนี่งวดหนาจะรุดจังซี่นะคะ ออกเว้นงวดนะคะ เขาเว้นงวดงวดนั้นเพิ่นให้หกเก้าก็ออกหกเก้านะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้สองสอง ก็ออกสองสามนะคะ แต่ว่างวดนี้ เพิ่นกับฝันจังซี่ล่ะค่ะฝันว่าไป เก็บหอยนะคะ เพิ่นก็เลยตีหกหาลดลงมากับหกสี่นะคะกับเพิ่นไปซื้อของอยู่บ้านเลขที่หกสิบสี่นะคะ เพิ่นก็เลยว่ามี ในคลิปนี้เพิ่นใหายสองตัวนี่นะคะสองคู่นี่ค่ะ คือหกสี่กับหกหาอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ หนึ่งกันยาสองหาหกสี่เนี่ยนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ